อยู่กับฟุกอีกแล้วนะฮะทุกคนสวัสดีช่วงเย็นที่สดใสนะครับ ตอนนี้นะฮะทุกคน อ่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ฟุกอยู่บนสะพานสรานวิถีเลยทุกคน วันนี้นะฮะทุกคนเป็นวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่จะมีถนนคนเดินนะฮะอ่าก็คือเป็นวันศุกร์วันเสาร์จะมีสองวันนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ อ่านี่นะฮะ ตลอดช่วงถนนนะทุกคนประมาณสองกิโลเลย หนึ่งถึงสองกิโลนะฮะ ก็คือจะเป็นร้านค้า street food ข้างทางชิลๆเลยนะฮะ อ่ามีทั้งสองฝั่งข้างทางนะครับทุกคน วันนี้ฟุกอาจจะไม่ได้พาชิมอะไรนะฮะทุกคนอย่างที่ทุกคนได้เห็นชื่อช่องใหม่ของฟุกแล้วนะ อ่าฟุกอาจจะไม่ได้ตามใจปากนะฮะสำหรับวันนี้ ฟุกก็จะพาทุกคนนะฮะ ไปเล็งร้านนู้นร้านนี้นะครับ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะในถนนคนเดินนะฮะถนนคนเดินตั้งอยู่ที่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะฮะทุกคน อ่าจะอยู่อำเภอเมืองเท่านั้นนะอยู่ตรงสะพานสรามวิถีนะครับ ทุกคนไปดูกันเลย นี่นะฮะทุกคนตอนนี้ฟุกเดินมาไกลมาก ทุกคนจะเห็นประภาคารไกลๆตรงนู้นนะฮะฟุกเดินมาจากตรงนู้นแล้วก็เดินเลี้ยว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 เดินตรงมาเรื่อยๆนะฮะ ฟุกก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเริ่มต้นนะฮะทุกคน อันนี้คือทางเข้าของถนนคนเดินนะ ทุกคนนี่ ก็คือเราจะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอ้นี่ทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็นอาหารแบบอ่า street food ข้างทางนะฮะ มีเสื้อผ้ามากมายนะครับ ทุกคนให้ทุกคนได้เลือกนะครับ เลือกชมเนาะ อืม นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะฮะทุกคน อันนี้ก็ที่คนประจวบก็จะเรียกกันเป็นโซนเต็นท์ชมพูนะครับ ก็คือจะเป็นโซนที่เน้นอาหารเลยนะฮะทุกคน โหนี่ทุกคนอาหารน่าทานทั้งนั้นเลยอะ นี่อะไรเอ่ย นี่นะฮะ ถนนคนเดินก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับ ทุกคน จะเปิดจะเปิดทำการก็คือ ช่วงวันศุกร์นะฮะทุกคนวันศุกร์กับเสาร์สองวันเท่านั้นนะฮะ อ่าจะมีแค่สองวันเท่านั้นเนาะ อ่านี่ทุกคนฟุกเดินมาเรื่อยๆจนถึงสะพานจนถึงหน้าสะพานแล้วนะฮะ สะพานสรามวิถีนะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับ ทุกคน สะพานสีแดงสีแดงสีขาวนะครับ สะพานสรานวิถีก่อตั้งมานานมากทุกคน อันนี้คือเป็นสะพานที่สร้างใหม่แล้วครับแล้วนะฮะก็คือเริ่มสร้างเมื่อปีสองห้าห้าแปดนะครับ อ่านี่พอถึงหน้าสะพานเราไม่จบแค่นี้นะฮะเราจะเดินต่อกันไปเรื่อยๆฝั่งนี้ก็จะมีสองฝั่งข้างทางเลย อ่าจะเป็นเดินสวนเลนกันนะฮะ คลิปนี้บอกเลยว่าฟุกพาเที่ยวยาวเลยนะฮะทุกคน อืม นี่ทุกคนปังปิ้งน้ำส้มคั้นสด มีแทบทุกอย่างเลยนะฮะทุกคนมีแม้กระทั่งข้าวมันไก่นี่ทุกคนอ๋อนี่เป็นหม่าล่านะฮะ โอ้นี่ยามเย็นก็คือ โอ้นี่ทุกคนบอกเลยเจ้าเนี้ยอร่อยมากนะฮะฟุกกินตั้งแต่เด็กแล้วเป็นหอยทอดของบางอิสลามนะฮะ เป็นลูกชิ้นปิ้งเนาะโอ้ทุกคนมีของกินแบบเยอะมากเลยอ่ะ นี่คือฟุกไม่ได้มานานมากแล้วนะ เป็นเดือนเลย อ๋อนี่ทุกคนหมูแดดเงินล้านอันนี้เป็นร้านพี่ชายฟุกเองมาอุดหนุนได้นะครับ อ่าเราก็จะเดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะฮะทุกคน อันนี้ทุกคนร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากตั้งอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาแวะกันนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้นี่ ไก่ย่างในตำนานไก่ย่างสีแดงนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้อะไรนะฮะ แต่คือเป็นไก่ที่แบบว่าเราทานกันมานมนานแล้วเนาะ <laughs> ทุกคนพอเดินมาถึงตรงนี้คุ้นๆไหมเอ่ยนี่ร้านใครเนี่ย Chicken Station นะฮะใต้ต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นต้นใหญ่มาก ไปแวะทักทายหน่อยเนาะ สีเก่าพี่อ้อยสวัสดีครับสวีดัสสวัสดีครับ <laughs> เราก็แวะทักทายพี่อ้อยนะครับเราไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะทุกคน โอ้นี่ทุกคน อ่า นี่ร้านเคยเอ่ยพี่อมแซบสะดุ้งนี่นะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาแวะกันนะฮะทุกคนอาจจะได้ดูในคลิปหน้านะครับ โอ้นี่เราตรงกลางนี่ก็จะเป็นโซนอาหารนะเนี่ยเท่าที่ฟุกสังเกตดูเนาะ ข้างๆก็จะเป็นแบบเสื้อผ้า เสื้อผ้าแบบอ่าก็คือ จับต้องได้นะทุกคนราคาจับต้องได้นะฮะ นับตังเห็ดกรอบนะฮะ โอ้มีแมลงทอดด้วย ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ โอ้นี่ทุกคนบอกเลยร้านเนี้ยทุกคนมาแบบชื่นใจอ่ะยิ่งถ้าช่วงหนาวๆนะกระเพาะปลาเจ้าเนี้ย คือเปิดมาเป็นน่าจะเป็นสิบปีแล้วมั้ง อ่าเป็นสิบปีได้แหละทุกคนก็คือฟุกแบบว่าทานมานานทานมานานมากในถนนคนเดินเนี่ยจะมีเจ้าเก่าเจ้าแก่อยู่เยอะนะฮะทุกคน อ๋อหมดแล้วโซนอาหารโซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกเสื้อผ้านะฮะ อ่านี่ทุกคนร้านเครื่องหนัง โอ้นี่อะไรเนี่ยน้องกระต่ายโอ้มีกระต่ายมีนกด้วยนะฮะอ้าวอ่านี่พี่โดนัทยืนอยู่นี่นี่เอง
เลิกขายแล้ว
อ่าโอ้เลิกขายไปแล้วขายขนมปังแล้วพี่ อันนี้ของพี่ใช่ไหมเนี่ยเอาก็ว่าทำไมคุ้นๆนะฮะทุกคนของพี่โดนัทนี่เอง อ่านี่โอ้ทุกคนรองเท้ามือหนึ่งมือสองมีหมดเลยนะฮะ ก็คือเป็นแบบตลาดถนนคนเดินแบบก็คือใหญ่เลยนะ ถ้าเทียบกันก็คือใหญ่ในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคน โอ้นี่ทุกคนฟุกเดินมาใกล้สุดแล้วนะเนี่ย นี่บอกเลยว่าที่เดินมานี่เพิ่งจะครึ่งเดียวเองนะยังไม่หมดเลยนะฮะทุกคน บอกเลยคลิปนี้ว่าเดินกันยาวๆนะฮะ cardio ไปในตัวเนาะ <laughs> โอ้นี่ทุกคนเผื่อแป๊บเดียวเราเดินกันมาจะสุดทางแล้วนะ เดี๋ยวเราไปวนตรงนู้นกันนะฮะทุกคนจะเห็นไหมเอ่ย อ่านี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นสุดทางแล้วที่เห็นไกลๆตรงนู้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปตัดแวบไปตรงนู้นเลยนะฮะทุกคนอ๋อนี่ทุกคนฟุกเดินมาสุดแล้วไม่มีอะไรเลยนะฮะฝั่งนี้ อ๋อแต่มองไปไกลๆตรงนู้นยังมีร้านอยู่นะทุกคน อ่านี่ทุกคนฟุกเดินมาถึงตรงนี้แหละ เมื่อกี้นะฮะ เออเอาจริงๆก็คือดูๆเหมือนเขาจะแบ่งครึ่งนะทุกคนเหมือน ระยะระยะทางหนึ่งกิโลเนี่ยเหมือนแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นโซนอาหารแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นโซนแบบช้อปปิ้งเลยนะทุกคน ก็คือจะมีแบบเสื้อผ้านาฬิกานาฬิกาอะไรมีทุกอย่างเลยนะฮะ ก็คือบอกได้เลยว่าถ้าเพิ่งตื่นมาปุ๊บอาบน้ำปุ๊บมาถึงนี่หยิบเสื้อผ้าซื้อได้เลยนะซื้อใส่ไปได้เลยเนาะ <laughs> ก็คือแต่งตัวไปในตัวเลยนะฮะ โหฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นโซนเสื้อผ้าหมดเลยนะฮะทุกคน โอ้อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบออกวินเทจวินเทจเนาะทุกคนโอ้ทุกคนมีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะฮะ มีเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะมีหมดเลยนะครับทุกคนเคสโทรศัพท์ มีครบพร้อมทุกสิ่งอย่างเลยนะฮะ อ่านี่นะฮะทุกคนฟุกเดินไปถึงโซนอาหารอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่จะเป็นโซนที่อยู่ข้างหลังที่เมื่อกี้ฟุกเดินมาแล้วทุกคนมองไม่เห็นนะฮะ โอ้มีผักผลไม้มีครบเลยซูชิก็มีทุกคน อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อโรตีสายไหมนะฮะ วันนี้ทำทำกันแบบว่าทำกันสดๆใหม่ๆเลยเนาะทุกคน โอ้ยป๊อปคอร์นเจ้านี้หอมทุกคนลองมาทานได้นะฮะ ที่ถนนคนเดินนะครับถนนคนเดินจังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ เราบอกเลยว่าฟุกจะเดินไปจน ฟุกจะเดินทุกซอกทุกมุมเลยนะเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ว่าเอ๊ะเอ๊ะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าถนนคนเดินประจวบเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงมีอะไรบ้างนะฮะ ไม่รู้ว่ากว้างแค่ไหนใหญ่แค่ไหนนะครับ โอ้นี่จับหลักละเจ้านี้ก็อร่อยเช่นกันนะ ก็คืออะไรที่ฟุกบอกอร่อยเนี่ยคือฟุกแนะนำเลยนะเป็นของที่ฟุกแนะนำเลยนะเพราะฟุกได้ทานเองกับตัวแล้วนะครับก็คือโอเคทุกสิ่งอย่างเลย โอ้นี่ก็เริ่มเย็นเริ่มมืดแล้วนะทุกคน งบทะเลทุกคนงบทะเลยังมีเลยโอ้น้ำอัดลมโบราณนะฮะ เคยเห็นไหมเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะน้ำจรวดเหรอ เหมือนที่เป็นจรวดที่ว่ามันจะปั๊มโซดาขึ้นมาเนาะทุกคน อ่านี่ทุกคนเครื่องดื่มก็มีเป็นร้านโกโก้แท้นะครับอ๋อไก่เขย่าทานเล่นนะฮะ นี่ สับปะรดหอมสุวรรณ สับปะรด สับปะรดที่อร่อยที่ฟุกกินที่ฟุกกินแล้วที่ฟุกคิดว่าอร่อยที่สุดเท่าที่ฟุกเคยกินมานะก็คือหอมสุวรรณนี่แหละทุกคน อ่า แต่ที่ฟุกบอกฟุกแนะนำก็คือร้านที่ฟุกเคยกินนะเพราะฟุก กินไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งทุกคนของทั้งหมดที่ขายที่นี่นะฮะ ฟุกไม่ได้เคยแบบว่าไม่ไม่เคยกินทั้งหมดนะฮะ แต่ฟุกก็มั่นใจเลยแหละว่าถ้าเขากล้าขายก็แปลว่าเขามั่นใจแล้วนะทุกคน อ่าโอ้นี่ทุกคนเราเดินกันสุดแล้วสุดทางแล้วนะฮะ เดินมาถึงสะพานสนามวิถีแล้วนะก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องฟุกกันด้วยนะครับ อ่าใครที่จะมาเดินเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดประจวบก็จะนี่จะเป็นก็อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพากันไปด้วยบรรยากาศที่คึกคักนะครับอ่า บนสะพานสนามวิถีนี่คือทุกท่านขึ้นมาทานได้เลยนะไม่ว่าจะซื้ออะไรมาทานก็แล้วแต่นะฮะ ขึ้นมานั่งทานได้เลยนะครับ ลากันด้วยบรรยากาศสวยๆของจังหวัดประจวบนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นอ่าวประจวบนะฟุกเองอ่าโอเคสำหรับวันนี้ฟุกเองก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนสวัสดีครับ